โอ้ย วันนี้สองห่อเลยแบบเผ็ดเผ็ด เครื่องเคียงก็จะมีนี่นะไข่เยี่ยวม้ากุนเชียงสามชิ้นแล้วก็มีหอมแดงต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งไม่รู้จะหมดหรือเปล่า แต่อยากกินนะแต่อยากกินหมดไหมนะ เอาแล้วนะ เริ่มแล้วนะ ไป อืม คำแรกไม่เท่าไหร่ คำต่อไปเลย อืมขอแก้มด้วยไข่ไข่เยี่ยวม้าหน่อยก่อน อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาว่ะ อืม อืม ได้ครึ่งทางยังวันเนี้ย หาเรื่องมันในกูเนี่ย อุ้ยอืม อืม คอนเทนต์เยอะแยะ หาเรื่อง โอ้ย อืม เอาเป็นว่าอืม กูยอม พอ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  ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้ย โอ้ย พอพอพอ